ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ 91 ถึง 100 เปิดมาตอน 91 นี่ต้องบอกว่าเวทีของกู้จีวินล้วนๆเลย การผ่าตัดทรวงอกสัตว์หน้ามนุษย์เนี่ยคือผู้เขียนเขาตั้งใจโชว์ของมาก
อืม วิธีการบรรยายมันละเอียดจริงๆนะ แบบว่าตั้งแต่การจับเครื่องมือ การใช้กรรไกรโค้งหลบเส้นเลือดได้แบบเป๊ะมาก
ใช่ มันไม่ใช่แค่บอกว่าเก่งอะแต่คือทำให้เราเห็นภาพเลยว่าเก่งยังไง ผ่านการกระทำเลย
ๆ จริงค่ะ แล้วการใช้มุมมองของตัวละครอื่นอย่างหัวหน้าชิวหรือหมอคนอื่นที่มองแบบทึ่งอึ้งไปเลยเนี่ย มันยิ่งเสริมเรื่องพรสวรรค์ที่เรียกว่าสัญชาตญาณสัมผัสให้ดูขลังขึ้นไปอีก
ทำให้เราเชื่อตามไปด้วยเลย แล้วพอเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแบบหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
กู้จิมินก็ยังนิ่งมาก สั่งฉีดอะดรีนาลีนได้แม่นยำเป๊ะ เหมือนกับว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้ว ทั้งที่จริงๆ ก็อาจจะยังไม่เคยก็ได้นะ
แต่ก็นั่นแหละ พีคได้แป๊บเดียวก็ตัดภาพฉับไปที่กู้จวินเจอนิมิตเลย โอ้โห อันนี้คือแบบสยองจริง
นิมิตนี่คือมาเต็มมาก ภาพพิธีกรรมแปลกๆ ตัดลิ้น ตัดแขน เอาคนไปต่อกับกิ่งต้นไทรอ่านแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ
เราไอ้ชายชุดแดงนั่นอีกโผล่มาในนิมิตด้วยพนักงานต้อนรับบริษัทไล่เฉิง
ใช่ค่ะ ฉากนิมิตนี่เฉลยปมสำคัญเลยนะ คือมันโยงบริษัทไล่เฉิงเข้ากับลัทธิประหลาด พิธีกรรมสยองสยองนี่ แล้วก็ต้นตอของโรคมนุษย์ต้นไทรที่ร่างกายคนเริ่มผิดรูปเหมือนต้นไม้
อ๋อ คือไออาการกลายเป็นต้นไม้นี่มันมาจากบริษัทนี้หรอ
มีแนวโน้มสูงมากค่ะ แล้วกู้จวินก็เริ่มสงสัยเรื่องพ่อแม่ตัวเองด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่านิมิตนี่มันดูเป็นเรื่องเก่าแก่มากๆเลย ทิ้งปมให้เราอยากรู้ต่ออีก
แล้วพอฟื้นจากนิมิตปุ๊บ เอ้า มาอยู่กลางห้องผ่าตัดของจริงครั้งแรกซะแล้ว เคสผู้ป่วยหมายเลข 25 โรคมนุษย์ต้นไทรพอดีเลย
ใช่ ตอนแรกก็มีเป๋ไปเหมือนกันนะ มีอาการช็อกสับสน จนคนอื่นแบบจูรีเหวินหลี่เฮือหลง มองแบบผิดหวังนิด
ซึ่งตรงนี้ผมว่าดีนะ ที่ผู้เขียนใส่เข้ามา คือมันทำให้เห็นว่ากู้จุนก็มีความเปราะบาง ไม่ใช่เก่งเทพอย่างเดียวตลอดเวลา
ๆ ใช่เลยค่ะ มันทำให้ตัวละครมีมิติไม่แบนราบ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่พอโดนสั่งให้ช่วยเย็บแผลห้ามเลือดเท่านั้นแหละ
กลับมาเลยเหมือนกดสวิตช์ skill เทพกลับมาทันที การเย็บแผลด้วยเทคนิครอยประสานคือแบบเร็วมากเนียบมาก
จนหลี่หัวหลงที่เคยดูถูกไว้ตอนแรก ถึงกับต้องยอมรับในฝีมือเลย แสดงว่าถึงจิตใจจะวูบไปบ้าง แต่สัญชาตญาณกับความสามารถมันของจริงจริงๆ
แล้วก็มาถึงซีนที่แบบต้องใช้คำว่าโหดร้ายเลย การผ่าตัดผู้ป่วยหมายเลข 25 จริงๆจังๆเนี่ย การเลื่อยกระดูกไหปลาราที่มันผิดรูปไปแล้ว
อือหือด้วยเลื่อยไฟฟ้าสลับกับเลื่อยลวดแล้วคือผู้ป่วยยังรู้สึกตัวกรีดร้องออกมา มันเป็นอะไรที่กระแทกอารมณ์มาก
บรรยายได้โหดจริง ทั้งภาพทั้งเสียงมาเต็ม